สวัสดีครับ ยังไม่เชิญเลย <laughs> โอเคได้ได้ได้คือยัง ทุกอย่างสดมาก ทุกอย่างสดมาก เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ไม่มี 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 โอเค ครบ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  เราเอาใหม่นะ สวัสดีทุกท่านนะครับ <laughs> ไม่ต้องย้อนไปขนาดนั้น <laughs> เอาเข้าสู่ช่วงนี้เลยนะเขาดูเหมือนเขาพร้อมมาก Guest Speaker ของเราพร้อมมากตรงนี้ที่จะมาเจอกับทุกคนเลยจริงๆนะฮะกับช่วง Health Talk นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่วงที่ดีมากนะครับ ที่ทุกคนจะได้ทราบกันว่าการกินมันสำคัญขนาดไหนครับ กินให้เป็นยาจะต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะ ซึ่งบุคคลสำคัญก็พร้อมแล้วนะฮะที่ทุกคนรอคอยนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นฮันนี่โพก้าพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนะไปพบกันเลยครับ เต ตะวันและนิว ฐิติภูมิ และขอเชิญเลยนะฮะคุณหมอเปียครับนายแพทย์ศิระกองไพศาลครับอายุรแพทย์โรค ต่อมไร้ท่อ มา ต้อนรับคุณหมอเปียด้วยขอเสียงปรบมือกับคุณหมอด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งเคยขึ้นมาครั้งแรกครับผม เมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้ซ้อมเฉยๆไม่มีใครเห็น
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้เดินเล่น
เด้อใช่ใช่ใช่สบายสบาย <laughs> เอ้าทักทายหน่อยทักทายทุกคนที่อยู่ที่นี่หน่อยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัว สวัสดีครับเต ตะวันครับผม เชิญครับเชิญ
แค่หลอกให้ทำเลย
ทำ เร็วๆเขารออยู่
สวัสดีครับนิวครับ
คนต่อไปแนะนำตัวเสียงอย่าให้น้อยหน้านะฮะเชิญฮะ
สวัสดีครับหมอเปียครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ถ้าเปิดแมสมานี่จะช็อกนะแบบ เล่นซีรีส์กับเขาด้วยหรือเปล่าด้วยนะฮะเนี่ยคือแบบว่าพระเอกมาเองด้วยเลยนะครับอ่ะเรามานั่งพูดคุยกันเชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้ยบรรยากาศวันนี้สนุกสนานคึกครื้นกันมากๆเลยนะครับ แหมโพก้ามาให้กำลังใจกันเพียบเลยขออนุญาตเริ่ม พูดคุยกับคุณหมอก่อนเลย
ได้ครับ
นะฮะคุณหมอจริงๆแล้วนี่เป็น session ที่ดีมากนะก็ต้องขอบคุณเตนิวที่มาในวันนี้ด้วยเลยครับที่
ครับ
ทำให้โพก้าได้มาแล้วก็ได้มาฟังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไปพร้อมๆกันเพราะสำคัญมากๆเลยจริงๆนะฮะกินยังไงให้เป็นยาอยากให้คุณหมอแชร์ตรงนี้ความสำคัญเรื่องการกินครับ
เอาจริงๆการกินมันสำคัญมากนะคุณแบมเนาะแล้วหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ you are what you eat
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเรากินยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วอย่างถ้าไปดูในวิธีการรักษาไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามเบาหวานไทรอยด์โรคอ้วนโรคนู่นนั่นนี่นะครับ กลับไปสู่พื้นฐานเลยก็คือต้องกินให้ถูก
อ๋อเหรอ
ใช่เราก็จะต้องเริ่มก่อนเลยครับว่าเอ้ยกินยังไงปรับอาหารยังไงบางทีแค่ปรับอาหารเนี่ยโรคเรื้อรังต่างๆก็หายแล้วครับ ครับ
อืมงั้นเรื่องกินนี่คือโรคต่างๆที่บอกเมื่อสักครู่นี้สาวกลับมาเรื่องของการกินไลฟ์สไตล์การกินเลย
สำคัญมาก
ใช่ครับใช่เลย
โอเค อ่ะ
You are what you eat
you are what you eat
You are หมูกรอบความกิน ไม่อันนั้นนานๆทีเป็นรางวัลชีวิตแต่ว่าเราก็ได้กินทุกมื้อครับ
อ๋อ โอเค อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นกินอาหารสุขภาพด้วย
อ่านะอยู่ที่ปริมาณด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมอ่ะสองหนุ่มนี้ก็มีการแบบว่าใส่ใจในการกินอยู่เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่าใช้คำว่าใส่ใจใช้คำว่าเรื่องมาก
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราเข้าวงการสุขภาพเราก็จะพยายามแบบมื้อไหนที่เราทำได้เราก็ทำให้ดีที่สุดครับแต่ว่า
ชอบคำว่าเข้าวงการสุขภาพ
มันคงไม่ใช่ทุกมื้อเพราะว่าเราก็มีแบบความสุขในการใช้ชีวิตด้วยถูกไหมครับบางมื้อที่เราสามารถเลือกกินอาหารอร่อยๆได้แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็จะพยายามแบบควบคุมอย่างที่คุณหมอบอกเลือกอาหารดีๆทานแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะอันไหนที่แบบเหมือนตามใจปากเราก็ต้องควบคุมปริมาณไม่ให้มากเกินไปด้วยครับ
อ่าฮะ
ต้อง balance หน่อย
อืม
ใช่ครับ
balance เนอะ
ครับ
ได้ยินมาว่าเตเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าหมายถึงว่าใส่ใจในสิ่งที่จะเลือกทานมาก
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหม
คือเป็นคนชอบทานอาหารแบบสุขภาพอย่างนี้แหละครับแบบ
อืม
ยิ่งอาหารที่เป็นพวกคือธัญพืชหรืออะไรแบบผักผลไม้จะชอบจะไปอยู่เป็นมื้อเช้ามากกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่ามื้อกลางวันส่วนใหญ่เราออกมาทำงานอย่างเงี้ยเราก็
อืม
ค่อนข้างเลือกไม่ได้ต้องเป็นอาหารกองเนี่ย
อ่า อ่า
ก็จะได้เป็นมื้อเช้าแล้วก็ถ้าเย็นเนี่ยเราเสร็จงานเร็วเราก็จะแบบเลือกกินอาหารแบบ
ถ้าเย็นก็เอาไปอุ่นเนอะ
เรา อ๋อ <laughs> คนละเย็น
มันจะได้อร่อย
ช่วงเย็นอันช่วงเย็น
คนละเย็นหรือช่วงเย็นช่วงเย็น
อ๋อช่วงเย็นขอโทษทีฮะอ่าฮะ
ใช่ครับ
<laughs> พี่นิวเหรอพี่นิว
ครับของนิว
ก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาก
นิวก็คือ ตัวเองก็มีข้อเสียเหมือนกันคือตัวเองเป็นคนที่
หล่อไป น่ารักไป ขึ้นเวทีถูกจังหวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
ก็ผมจะเป็นคนที่แบบชอบกินขนมครับ แต่ว่าคือกินขนมคือเหมือนก็
อ๋อ
balance เอาคือแบบชอบกินขนมมากก็เลยแบบไปลดอาหารบางอย่างลงที่แบบสมมติชอบกินของหวานเออก็ไปลดแป้งแทนแล้วก็ไปแบบเหมือนวันนั้นกินอะไรไปเยอะแล้วก็ไปเพิ่มอย่างอื่นแทนอย่างสมมติวันนั้นกินขนมไปเยอะมากๆเลยก็ตอนเย็นตกเย็นก็จะไปกินแบบพวกโปรตีนเยอะๆแทนอะไรอย่างเงี้ย
ครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ อืมไม่รู้มันได้ไหมครับคุณหมอ
ได้ได้ครับผม
ใช่ไหม
ผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน
<laughs> เนี่ย
ครับ
ของผมเนี่ยจะเป็นข้อปรึกษาคุณหมอเลยครับของผมเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นเรื่องขนมของผมข้อเสียของผมคือจะเป็นเรื่องของชอบกินอาหารไทยมากจะเป็นเรื่องโซเดียมมากกว่าอย่างนี้เรามีวิธี
ได้เลยครับ อ่า อ๋อ
ดุลยังไงบ้างครับนอกจากทานน้ำให้เยอะตามด้วยมีวิธีอื่นไหมครับ
จริง จริงๆคุณเตทานน้ำเยอะๆไม่ช่วยอะไรนะครับ
ไม่ช่วยเหรอครับจริงเหรอครับ โอเคงั้นหยุดทานน้ำเลย
ดีดีวันนี้เราจะได้รู้ไปด้วยกัน
ดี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 
อ่า
ปรึกษาคุณ
ทราบข้อมูล
เฮ้ยจริงๆ
หมอเลย
ไปด้วยกัน
หลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าให้กินเกลือเยอะก็กินน้ำไปละลายเกลือแต่จริงๆปริมาณเกลือที่เข้าไปแล้วนะมันเข้าไปแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นมันโหลดมันโหลดไตไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ อ๋อโบแมนแคปซูลทำงานไปแล้ว
โอ้ยทำไงดีอะครับคุณหมอ
ไม่แต่ผมว่าอาหารไทยมันอุดมเกลืออยู่แล้ว
ครับ
จริงๆถ้าเกิดเราสามารถควบคุมปริมาณได้มันก็ดีครับอย่างเช่นวันไหนเราไปกินข้างนอกเฮ้ยมันควบคุมไม่ได้ก็โอเควันนั้นเป็น cheat day แล้วกันวันไหนที่เราอยู่บ้านเราก็เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเนี้ยกินพวกธัญพืชสมุนไพรพวกเนี้ยครับก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่เราเลี่ยงอย่ากินทุกวันแล้วกันผมว่าครับแต่ว่ากินน้ำไม่ช่วยอะไรครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่ะดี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 
โอเคครับ
Health Talk วันนี้เรา sharing กันจะได้ทราบ
เราจะได้นะ เพราะมันจะมีบางอย่างที่เรารู้มาอ่านมาแล้วบางทีอาจจะเป็นความเชื่อผิดๆอะไรเงี้ยที่เราทำมาอย่างเงี้ยดีเหมือนกันที่ได้มาเจอคุณหมอจะได้รู้ว่าแบบเข้าใจถูกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ถูกต้องเลยนะครับอ่ะคุณหมออีกหนึ่งอย่างที่อยากจะถามเลยนะครับว่าเรื่องของเทรนด์การ ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรอ่ะมาแรง
ครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำในเรื่องนี้หน่อยฮะ
ผมว่ามันก็คู่กับคนไทยเนาะสมุนไพรนะครับ
อืม
แล้ว เราก็อยู่กับสมุนไพรมาต้องบอกว่ากี่ร้อยปีแล้วคุณแบมแล้วจริงๆอย่างปู่ย่าตายายเราเนี่ยครับบางทีเขาไม่ได้เดินมาหาหมอเขาก็ใช้สมุนไพรเบื้องต้นในการบรรเทาอาการได้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมในฐานะที่เป็นหมอแผนปัจจุบันเนาะผมก็คิดว่ามันสามารถใช้ไปควบคู่กันได้อย่าทิ้งแผนปัจจุบันใช้สมุนไพรเป็นช่วยบรรเทาอาการแล้วก็ทำควบคู่กันไปครับมันบรรเทาได้แน่นอนอย่างผมเนี่ยบางทีมีอะไรเล็กๆน้อยๆผมก็กินเนี่ย พวกสมุนไพรเบื้องต้น
เฮ้ยผมก็ชอบขิงขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่ใช่ขมิ้นนี่แบบช่วยระบายดีมากเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วจริงๆเราก็กลับไปสู่เหมือนเดิมเราแนะนำให้กินมีประโยชน์ มะเขือเทศมีวิตามินเกลือแร่ให้กลับไปเหมือนเดิมเลยอ่ะผักผลไม้ทุกอย่างมันก็เป็นอาหารเป็นยาครับผม
ครับ
อืมจริงเลยจริงเลยอ่ะสองหนุ่มมีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
เฮ้ยคือไม่รู้ของนิวยังไงของผมอะผมทานอยู่ผมจะชอบทานพวกแบบอย่างสมุนไพรผมเคยทานทานอยู่เรื่อยๆมี ตรีผลาตรีผลาครับ
โอ
มันจะมีแบบเหมือนเป็นพ้วกอะไรนะ เออ ชะเอมเทศใช่ไหมครับแล้วก็พวกมะขามป้อมอะไรผสมกันเป็น
ใช่
โอ้โห
สามอย่างสี่อย่าง แล้วก็มีขี้เหล็กใบขี้เหล็กอะไรเงี้ยแล้วก็ขมิ้นขิงอะไรพวกเนี้ยกระเทียมอะไรพวกเนี้ย
นี่ไง อ๋อ
กินพริกได้ไหมพริก
พริกกินเป็นสดๆอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้พูดจริงคือพริกเป็นคนชอบทานอาหารไทยเลยกินพริกสดอยู่แล้วก็เลย
นี่ ขิงขิง
ขิง
เออ
ขิงนี่ไม่ใช่การทานนะครับคือกำลังขิงอยู่
เออเออ เออ
ของคุณนิวล่ะครับมีการทานสมุนไพรอะไรบ้างครับ
ผมทานไปแต่ขิงอะ
แต่นิวเขากินผักเก่งนะเขากินผักเก่ง
ผมชอบกินผักเพราะตอนเด็กๆอะไม่ได้กินผักเลยครับพอโตมาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเริ่มกินบ้างแล้วพอกินไปกินมาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับมันแบบตอนเด็กๆคือเหมือนแบบจำมาอย่างเดียวว่าแบบเฮ้ยมันขมอะไรเงี้ยแบบกินไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่กินตั้งแต่เด็กแล้วพออายุแบบ19-20นะครับเพิ่งเริ่มมากินครับแล้วพอกินปุ๊บแบบเฮ้ยมันก็อร่อยดีแล้วจนทุกวันนี้ก็คือเหมือนเป็นคนชอบกินผักไปเลย
เออ อืม โอ
อื้ม
ดีมากดีมากนะอีกหนึ่งอย่างนะถ้าใครที่ชอบสมุนไพรนะฮะผลิตภัณฑ์ดอยคำสมุนไพรมากมายนะครับซึ่งเนี่ยเรามีมาเป็นเซตด้วยแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหผลิตภัณฑ์ดอยคำ กินดอยคำมาไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้วขอกินใจเตนิวสักทีจะได้ไหม
เชิญเลยครับเชิญ
ได้ไหมฮะ
เรียกเข้ามาเลยครับ
ได้ไหมฮะ
เชิญเต้บอกว่าเชิญ
ยังไง เชิญเลยครับผม เรียกเข้ามา
<laughs> เร่เข้ามาเลยเร่เข้ามาเลยเอ้านอกจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากดอยคำแล้วหนึ่งในเซตที่อยากจะให้ช่วยกันอุดหนุนช่วยกันทำบุญกันได้เลยนะฮะคือสเปรย์แอลกอฮอล์ที่สองหนุ่มทราบมาว่ามีส่วนร่วมด้วย
ครับ ใช่ครับ
ยังไงครับแชร์ฟัง
มีส่วนร่วมในการออกแบบไอตัวสติกเกอร์ที่แปะอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็ทำแพ็กเกจด้วยครับผม ใช่ก็มี
อ๋อ
คนละอันครับ
ของผมวาดขึ้นมาเองเลยครับใบชาเขียว พอชอบทานขิงไปเพิ่งทานขิงไปเมื่อเช้า
โอ้ โหขิงสุดๆเลย วาดเองเลย
วาดเองวาดเองครับชอบวาดรูปครับ
ก็ ชอบกินมากก็เดี๋ยวเอามาให้กิน
ใช่เดี๋ยวแบ่งนะเดี๋ยวแบ่ง
<laughs> เออเดี๋ยวที่อู้กันนี่คือได้ซื้อแล้วหรือยังฮะ
ซื้อยังครับซื้อยังครับ
ขวดละเท่าไหร่ฮะ มีกี่กลิ่นฮะ กลิ่นอะไรบ้างฮะ
ทำไม
ไม่รู้จะมีพิธีกรทำไมแล้วด้วยนะฮะ
มันเกินสองเพราะว่าเกินสองนะเมื่อกี้
อ๋อมีสองอ๋อ
ที่พูดมาเมื่อกี้
มันเป็นเสียงแตกๆยังไงก็ไม่รู้
<laughs> สองสองสองจริงๆนะเมื่อกี้ก็คือมี green tea ใช่ไหมฮะแล้วก็กลิ่นคาโมไมล์
ทำมาใหม่
ชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ชอบทั้งคู่เลยครับ
อืม
เลือกไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เริ่มไม่ได้เริ่มไม่ได้
เลือกไม่ได้
ใช่
เออ
ใครซื้อไปแล้วก็สาธุบุญด้วยนะครับเพราะว่าได้บริจาคให้กับมูลนิธิรามาด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม ถือว่า
นิวแล้วฮะชอบกลิ่นไหน
จริงๆผมก็ชอบทั้งสองกลิ่นเลยครับว่ากินอย่าง green tea กลิ่นมันก็จะเป็นเหมือนแบบกลิ่นแบบผ่อนคลายอย่างเงี้ยส่วนคาโมไมล์มันก็เหมือนแบบพอเราดมแล้วมันแบบที่มันแบบช่วยหลับช่วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ฉีดปุ๊บหลับเลยครับ
หลับเลย ฉีดเข้าปากเหรอ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้แอลกอฮอล์อย่าฉีด
ชงเป็นชาเอานะ
เออนะอ่ะวันนี้เพลิดเพลินนะฮะเราก็ได้รับประโยชน์กับเรื่องของ
อืม
Health Talk การกินที่สำคัญมากๆคุณหมอมีประเด็นไหนที่คุณหมออยากจะเสริมเพิ่มเติมหรือว่าฝากทุกๆคนไหมฮะ ว่า ในเรื่องของการกินอะไรเงี้ยที่คนอาจจะเข้าใจผิดหรือว่ามีพฤติกรรมที่อาจจะไม่ค่อยดีอยากให้เปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ
ครับจริงๆก็กลับไปสู่ความรู้พื้นฐานเนาะจริงๆทุกอย่างครับเรากินให้ครบ5หมู่
อืม
เรากินครบทุกสารอาหารเกลือแร่วิตามินพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งอย่างอื่นเนาะหมูกรอบหมูทอดก็ลดนิดนึงนะครับพวกผลไม้ก็
โอ๊ยปากมันมาเลยนะเนี่ยปากมันนะเนี่ยฮะ
จะดีขึ้น
ทาลิป
ลิปอ๋อลิปอ๋
ลิป
อ
You are what you eat ครับ You are หมูกรอบ
<laughs> นานๆทีนานๆที
ใช่ครับแล้วก็จริงๆผมเป็นหมอที่รามาด้วยก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาวันนี้นะครับโดยเฉพาะดอยคำแล้วก็พันธมิตรทุกท่านที่จัดงานวันนี้ขึ้นผมคิดว่าการที่เรามาร่วมช่วยกันวันนี้ครับที่ทำให้มีศูนย์นวัตกรรมการแพทย์สำหรับผู้สูงวัยแล้วก็ผู้ป่วยระยะท้ายนะครับมันจะเป็นประโยชน์ให้กับ ผู้ป่วยอีกหลายๆคนเลยครับอืม
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอเปียด้วย
ครับ
ขอบคุณมากๆครับแนะนำความรู้ดีๆนะฮะสุดท้ายมันก็จริงๆแล้วกลับไปสู่สิ่งที่เราทราบกันอยู่แล้วนะฮะก็คุณหมอฝากย้ำเรื่องการกินสำคัญมากๆนะฮะให้ครบ5หมู่ให้เห็นสีที่มันหลากหลายใช่ไหมฮะสีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรอย่างงี้เอาให้ครบเลยนะฮะดีต่อสุขภาพแล้วก็
อุ๊ย
สมุนไพรควบคู่กันไป
พี่แบมโทษครับเขาอยากจะถามคุณหมอว่า
ว่าไง ได้
ข้อหนึ่งครับอีกข้อหนึ่งครับความเชื่อเก่าๆเหมือนเดิมครับที่บอกว่า
ครับ โอเค
อืมๆๆ
อดมื้อเช้าแล้วเหมือนแบบร่างกายมันสมองขาดน้ำนานๆจะเป็นอัลไซเมอร์เลยอันนี้ยังจริงอยู่ไหมครับ
อ่า ไม่จริงครับไม่จริงเลยใช่
ไม่จริงแล้วใช่ไหมครับโอเคจะได้อด
ผมก็จะกินข้าวเช้าเลย
อดได้ครับอดได้ครับผม
ได้ใช่ไหมครับคือ
ไม่เกี่ยวกับสมองครับ
โอเคครับ
ครับผม
ก็คือจริงๆแล้วทราบมาว่ามื้อแรกนะที่สำคัญอาจจะไม่ได้ระบุเวลา แต่ว่าเป็นแบบ
ครับ
break fast ก็คือการหยุดจากการ fasting
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับจริงๆมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากครับเหมือนเป็นการทำให้เราเริ่มวันอย่างแบบเฮ้ยสดชื่นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่ามื้อแรกสำคัญแล้วก็ควร
อืม
ครับ
กินอาหารมีประโยชน์ครับผม
อา
เพราะผมเคยคิดว่าถ้าเกิดผมเริ่มมื้อแรกตอนเที่ยงอ่ะผมตื่นเที่ยง
เออๆๆได้ไหมใช่ไหมเออ
ผมจะเป็นเด็กเอ๋อไหม อะไรครับ
แต่อันนี้กินอยู่หรือเปล่า
อะไรนะ
ไม่ได้กินอยู่ใช่ไหม
<laughs> ผมมักจะเริ่มกินตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ จริงๆไม่มีผลอะไรครับสามารถทานได้ครับผม
อืมแล้วผมบางทีผมก็คิดว่าถ้าเกิดสมมติเราไปอเมริกาอย่างเงี้ยครับ
เออ
ตอนเช้ามันก็คือตอนกลางคืนเงี้ยแล้ว หมายถึงว่าเวลามันเปลี่ยน
สลับเวลากันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมเป็นเรื่องของแบบ biological clock ป่ะครับใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
แล้วแต่ความถนัดอะผมว่านะ
เออ
อีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับผมเรื่องเกี่ยวกับการ
ได้ครับไม่คิดตังค์ครับผมว่าไม่คิดตังค์
อีกนิดนึงขอโทษนะครับเกี่ยวกับการดูดซึมครับ
แลกไลน์ไปคุยกันนอกรอบได้นะฮะดีครับ
อีกนิดเดียวครับเผื่อแชร์ครับอย่าง
ดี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 
อ่า
เช่นปกติผมทานน้ำมะเขือเทศเนี่ยเราทานก่อนอาหาร
ครับ
อา
เนี่ยอันนี้เกี่ยวไหมครับว่าการทานแบบพวก
เอาอะไรก่อนหลังอะไรก่อนหลังอะไรเงี้ยครับ
ผักผลไม้ควรทานก่อนหลังข้าวอะไรอย่างเงี้ย
โอเคจริงๆไม่สำคัญเลยครับตราบใดที่เรากินเข้าไปแล้วก็เราร่างกายเรารับได้ไม่มีผลข้างเคียงอะไรกินก่อนหลังจริงๆได้ประโยชน์เหมือนกัน
อ่า แต่ปกติเขาชอบเหมือน
ครับ
ทานทานเหมือนพระอะครับ
ตื่นมาจะกิน
เหมือนพระใส่ทุกอย่างรวมกัน
อ๋อง่ายๆง่ายๆเออ
<laughs> ไม่มีก่อนหลัง ใช่เวลาทาครีมก็เอาก่อนหลังอะไรไม่รู้มาทารวมกันหมดเลย
เออ <laughs> แต่กินต้องสำคัญนะกินต้องกินจานในๆนะ
สำคัญ
ต้องกินอะไรนะฮะ
กินจานในๆจะได้กินใจนานๆไงฮะ โอ้ จานในๆนะ โอ้ จะบอกว่าก่อนหลังก็ได้นะแบบว่าผมว่า ได้นะได้นะ
สุดยอดเลย
คือ
เลยเหรอ
เลยเหรอ
<laughs> เลย
ใช้หลายทีแล้วแต่ยัง work ทุกทีเลยนะฮะก็ต้องสักหน่อยอ่ะสุดท้ายนี้แล้วนะหรือมีอะไรจะถามคุณหมออีกไหม
เดี๋ยวนอกรอบด้วยนะครับคุณหมอ
เอานอกรอบ
ได้ครับได้ครับ
ไม่
นะนอกรอบ <laughs> เพลิดเพลินสนุกสนานมากๆกับ
ได้ครับผม
Health Talk วันนี้นะฮะอยากให้น้องๆทั้งสองคนได้ฝากโครงการดีๆจากดอยคำครับกับดอยคำ Charity เชิญเลย
ครับผมก็ ดอยคำ Charity ครั้งนี้นะครับก็เราทำบุญร่วมกันนะครับเพียงแค่คุณเราซื้อเซ็ตแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำบุญแล้วนะครับก็บริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีด้วยนะครับ
นะครับก็เสริมนิดนึงก็เป็น packaging ก็เป็นลายที่เตกับนิวช่วยกันออกแบบด้วยตัวเองด้วยความตั้งใจด้วยนะครับก็ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผมได้ใช้งานจริงในการ ฆ่าเชื้อโรคด้วยแล้วก็ช่วยร่วมทำบุญด้วยนะครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
โอ้ยปรบมือ สนุกสนานมากๆไม่อยากให้ลงเลยเนาะ งั้นนั่งเฉยๆตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงได้ไหมฮะ
เป็นหมีแพนด้าหมีแพนด้า
<laughs> ทุกคนตั้งใจมาเจอกับทุกคนนะฮะแต่ก็เต็มที่วันนี้ได้สนุกสนานเพลิดเพลินบนเวทีนะฮะแล้วก็ได้รับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องการกินจากคุณหมอด้วยนะฮะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณหมอปีแอร์มากๆนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
และขอบคุณครับเตนิวส่งเสียงมา หรือยังเชิญอยู่ต่อ